สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตาของ The Hunt Mega Edition เช่นเคยนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Tower Defense Simulator นั่นเองนะครับ วิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลย เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วด้านหลังนะครับ จะมีคำว่า Event อยู่นะครับ ก็ให้เราเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปด้านในเสร็จแล้วเราจะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีด่านของ The Hunt อยู่ก็ให้เราเดินเข้าไปแล้วกด E แล้วก็ให้เรากดเลือก Easy นะครับพอเรากด Easy เสร็จแล้วนะครับมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่นแบบโซโล่หรือว่าจะเล่นเป็นคู่หรือว่าจะเล่นแบบ 3 คนนะครับก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะเล่นแบบไหนผมจะเลือกเป็น 3 คนนะครับเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่ตัวเกมนะครับแล้วมันจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่น Tower แนวไหนนะครับซึ่งผมจะเลือกเป็นอันที่2นะครับเพราะมันเล่นง่ายและผมแนะนำให้เล่นนะครับโอเคนะครับเมื่อตัวเกมมันเริ่มแล้วเนี่ยนะครับผมแนะนำให้เอาตัวรถถังเนี่ยนะครับไปไว้ด้านหลังนะครับนะแล้วก็ให้เรานะครับวางรถถังไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันไม่ให้วางต่อหรือว่าวางต่อไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้วอะไรประมาณนี้นะครับที่ผมให้วางรถถังเยอะๆเนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยจะได้ช่วยเคลียร์ด่านได้ไวนะครับด่านนี้นะครับจะมีทั้งหมด 15 wave นะเมื่อเรามาถึง wave ที่ 15 หรือ wave สุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะมีบอสโคบ็อกออกมานะครับนะถ้าเกิดเราอัปเกรดรถถังเนี่ยนะครับเต็มหมดแล้วเนี่ยนะครับให้เรากด F นะครับและให้เรากดคลิกไปที่ตัวโคบ็อกนะครับตัวเครื่องบินนะครับก็จะบินผ่านพร้อมทิ้งระเบิดโดนโคบ็อกแบบนี้นะครับอ้อผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทุกคนเนี่ยอย่าลืมติดตั้งไอตัวบาซูก้าด้วยนะครับหรือว่าไอตัวที่5เนี่ยนะครับไว้บนที่สูงด้วยนะเพราะว่ามันจะช่วยแบบโยนระเบิดด้วยนะครับตัวเนี้ยเมื่อเราชนะบอสโคบ็อกแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตามาแบบนี้เลยนะครับวิธีการรับก็มีเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye